สุขภาพดีด้วยอาหารพื้นบ้านภูมิปัญญาไทย อันนี้คือ นี่ หลายคนถ้าเป็นอายุรุ่นเราหรือว่าอายุมากกว่าเราอย่างนี้ก็จะรู้จักเนาะนี่ รู้ไหมว่าคืออะไร เด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่รู้จักแหละหรืออาจจะเคยเห็นบ้าง แต่ก็อาจจะคิดว่าเป็นแบบของมึนเมาหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือข้าวหมากที่เป็นแบบภูมิปัญญาไทย แล้วก็ดีต่อสุขภาพเป็นขนมหวานที่แม้แต่ขนมหวานคนสมัยโบราณยังจะคิดแบบ ที่ทำให้ดีต่อสุขภาพอะเป็นแบบช่วยย่อยอาหารคือสรรพคุณอะเยอะมาก และทีนี้คือวันนี้ก็จะมารีวิว คลิปนี้คือจะรีวิวว่าเราสั่งข้าวหมากผ่านแอปช้อปปิ้ง <laughs> ออนไลน์สามารถสั่งออนไลน์ได้คือแบบว้าวมากอะแล้วการขนส่งคือแบบเนี่ยเขาแพ็คมาอย่างดี เขาก็จะมีปล่องอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแก๊สของข้าวหมากหรือเปล่านะ อืมแล้วก็มีแบบบุกมาบ้าง อาจจะมีแตกบ้างเงี้ย ถ้าแตกมันก็จะมีการรั่วซึมอย่างเงี้ย คือมาอย่างนี้เลย เลิศอะแบบว่าไม่ต้องไปหาซื้อแล้วอะ ถ้าได้รู้สรรพคุณแล้วจะถูกใจสาวๆมากเลยเกี่ยวกับความสวยความงาม คือเขาจะเขียนมาในนี้ด้วย ในใบนี้อ่ะเดี๋ยวเห็น คิว อาร์ code ไม่ได้นะ นี่เขาก็จะมีคำแนะนำใช่ไหมว่าอย่าเพิ่งแช่ตู้เย็นเพราะว่ามันจะต้องหมักสองถึงสามวันก่อนถึงจะเอาเข้าตู้เย็นได้ แบบนี้ เหมือนเป็นการหยุดการทำงานของเขาอะเนาะเอออันนี้ก็คือกินได้วันที่สิบเจ็ดเราก็เลยสามารถเอาเข้าตู้เย็นได้เลยกว่าจะมาถึงเราก็กินได้พอดี ขนส่งแบบ ประมาณสองวัน แล้วเขาก็จะมีบอกสรรพคุณ อันนี้ก็คืออยากเอามาแชร์เพื่อนๆที่แบบ เคยสงสัยคือเป็นเหมือนเราอะแต่ก่อนก็คือ เรารู้ว่ามันกินแล้วมันเหมือนเหมือนเหล้าเหมือนอะไรอย่างนี้เนาะแต่คือจริง ๆ แล้วมันมีประโยชน์มากเราก็ไม่เคยศึกษาจนมาแบบ ย้อนกลับมา เป็นคนที่ไม่ชอบกินยาก็เลยจะแบบว่าหา พวกอาหารอะไรอย่างนี้ที่ดีต่อสุขภาพจะมาเน้นแบบธรรมชาติมากที่สุดเออทีนี้เขาก็จะบอกเนี่ย ไม่ใส่น้ำตาลหวานธรรมชาติ เป็นโปรไบโอติก อันนี้คือ ที่เราได้ยินกันมาโปรไบโอติกพรีไบโอติกอะไรแบบเนี้ย ในข้าวหมากก็มีโปรไบโอติกที่ดีแบบธรรมชาติเลยอะโดยที่เราไม่ต้องไปกินอาหารเสริมหรืออะไร เขาก็จะบอกหลักๆเลยนะที่ ที่ชอบที่ถูกใจสำหรับสาวๆก็คือช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้เลือดลมดี ผิวพรรณสดใส แก้ปัญหาวัยทอง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แบบสาวเหมือนกัน <laughs> แต่สาวแบบสูงวัย นอนหลับสบาย ไร้สิวฝ้านะที่เราที่เราไปอ่านมาต้านอนุมูลอิสระเนี่ย แล้วก็แก้โรคต่างๆเยอะแยะมากมาย ในนี้เขาก็จะแนบมาให้ด้วย เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย พวกภูมิแพ้พวกอะไรอย่างเงี้ย นี่ทำให้มีน้ำมีนวลเห็นไหมทำให้หุ่นดีด้วย เพราะว่าเขาจะช่วยพวกโปรไบโอติกมันจะช่วย เพิ่มระบบเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะนี่ผิวพรรณสวยงามมีน้ำมีนวลเนี่ยคนสมัยก่อนนะสังเกตไหมว่าเขาจะผิวพรรณดีแล้วก็อายุยืน เพราะว่าเขาไม่ได้กินอาหารหรือยาเหมือนยุคยุคสมัยใหม่ สังเกตว่าคนยุคสมัยใหม่ป่วยง่ายมากเลย ไม่รู้ว่าไม่รู้นะไม่อยากจะพาดพิง แต่เราเป็นคนที่โดยปกติตั้งแต่เด็กแล้วไม่กินยาแม้แต่พาราถ้าปวดหัวก็คือนอนคุมโปงให้แบบเหงื่อออกแบบสมัยรักษาแบบสมัยโบราณเลยอะเออ ก็จำมาจากปู่ย่าตายายเนาะแบบว่าคุมโปงแล้วให้เหงื่อมันออกแล้วไข้มันก็จะหายแม้แต่พาราเราก็ไม่กิน นอกจากแบบปวดมากๆจริงๆอ่ะถึงจะกิน อืม เอาจริงๆคือถ้าพูดพูดอีกก็ พูดได้ยาวไปอีกอ่ะไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนก็คือมารีวิวเฉยๆว่า ข้าวหมากเราสามารถสั่งออนไลน์ได้ ไม่รู้ว่ามีอะไรที่แบบ เราไม่คิดว่าเขาจะขายออนไลน์ได้อ่ะ และสามารถหาซื้อได้ในออนไลน์อ่ะเอออันนี้คือเลิศมาก แล้วตรงนี้เขาจะเขียนมาด้วยพาดไว้ด้วยว่าห้ามอะไรนะ อย่าคว่ำเพราะว่ามันจะรั่วซึมได้ มาในสภาพที่สมบูรณ์เออ นั่นแหละ ก็ใครสนใจอยากจะหันมาดูแลสุขภาพโดยที่พึ่งอาหารธรรมชาติ ก็สามารถแบบไปหาดูข้อมูลได้ว่าข้าวหมากช่วยอะไร แล้วก็วิธีกิน ก็คือกินวันละหนึ่งถุงท้องว่าง กินได้ทุกวันนะ ถ้ากินมากก็จะเมา <laughs> ใครที่สนใจก็ไปหาดูกันได้ ตามที่ต่างๆก็มี หรืออาจจะแบบหาซื้อตามตลาดใกล้ๆบ้านอย่างนี้ก็ได้ เอามาลองดู แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่เป็นแบบ ของธรรมชาติอะไรอย่างนี้แล้วมีประโยชน์เราก็จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆกันอีก แล้วใครที่มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งของที่มันไม่ใช่ธรรมชาติอ่ะก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะคะ ทีนี้ก็ประมาณนี้